โรงเรียนผึ่งแดดวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามุกดาหาร จัดการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนายบุญเลี่ยมบุญศรีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันโรงเรียนผึ่งแดดวิทยาคาร มีครูและบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน 45 คน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 738 คน การประเมินผลการปฏิบัติงานตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนผึ่งแดดวิทยาคาร ประจำปีการศึกษา 2565 โรงเรียนผึ่งแดดวิทยาคาร มีการแบ่งการบริหารจัดการออกเป็นดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนผึ่งแดดวิทยาคาร ได้มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่น ให้ตรงตามความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม และนำหลักสูตรไปใช้ในห้องเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งยังมีการนิเทศ และติดตามการจัดการเรียนรู้อย่างมีระบบ และประเมินผลผู้เรียนด้วยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนผึ่งแดดวิทยาคาร มีการบริหารจัดการสถานศึกษาได้เป็นอย่างดี เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ และนโยบายต่างๆ มีการแบ่งกลุ่มงานในโรงเรียนออกเป็น 7 กลุ่มงานเพื่อความสะดวกคล่องตัวในการบริหารจัดการ ในปีการศึกษา 2565 นี้ โรงเรียนผึ่งแดดวิทยาคาร ได้พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยมีการนำโปรแกรม PDWK System ซึ่งพัฒนาโดยครูในโรงเรียน เพื่อช่วยยกระดับและเพิ่มประสิทธิภาพของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ทันสมัย ทันเหตุการณ์ และผู้ปกครองสามารถรับรู้พฤติกรรมของนักเรียนได้ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีนวัตกรรมในการบริหารสถานศึกษาเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ ในการจัดการศึกษาให้นักเรียนมีคุณภาพ ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นไปตามความต้องการของชุมชน และการขับเคลื่อนองค์กรโดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ตามหลักการบริหารจัดการที่ดี เป้าหมายสูงสุดคือการพัฒนาผู้เรียนโดยใช้โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล บทเรียนสำเร็จรูป กระบวนการ PLC โรงเรียน ห้องเรียนคุณภาพนำร่อง ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนผึ่งแดดวิทยาคารมีการริเริ่ม พัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ การเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม เช่น การร่วมเป็นเครือข่ายพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา กับโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยมุกดาหาร การร่วมกิจกรรม กล้าคุณธรรม กล้าแผ่นดิน ภายใต้ชื่อชมรมต้นกล้ารับตะวัน ซึ่งเป็นการร่วมสร้างร่วมพัฒนาผู้เรียน ทั้งด้านวิชาการและด้านคุณธรรมจริยธรรม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้บริหารโรงเรียนผึ่งแดดวิทยาคาร ได้มีการวางแผนพัฒนาตนเองและวิชาชีพอยู่อย่างสม่ำเสมอ ทั้งยังส่งเสริมให้บุคลากรภายในโรงเรียนเข้ารับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ จัดอบรมภายในโรงเรียนเพื่อให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เช่น การจัดอบรมทำวิจัยในชั้นเรียน การอบรมให้ความรู้เรื่อง PA รวมทั้งการอบรมให้ความรู้ครู เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนา ประเด็นที่ท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาของผู้จัดทำข้อตกลง ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ได้มุ่งมั่นริเริ่ม พัฒนาการบริหารการจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้นจากสภาพเดิม คือการปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่อำนวยความสะดวก ความปลอดภัย และการเรียนรู้อย่างมีความสุข โดยในรอบปีงบประมาณที่ผ่านมา ได้มีการปรับปรุง พัฒนาสภาพแวดล้อมต่างๆภายในโรงเรียนอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เช่น การปรับปรุงอาคาร การปรับปรุงโรงจอดรถนักเรียน สร้างจุดเช็คอินให้นักเรียน การทาสีอาคารเรียน และรั้วโรงเรียน ทั้งยังส่งเสริมให้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อนักเรียนรู้สึกปลอดภัย ตลอดเวลาที่อยู่ในโรงเรียน และเรียนรู้ในโรงเรียนอย่างมีความสุข การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้บริหารโรงเรียนผึ่งแดดวิทยาคาร ปฏิบัติงานตามระเบียบ นโยบายของรัฐบาล รวมทั้งกระทรวงศึกษาธิการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหาร ทั้งจัดการวางแผน กลยุทธ์ในการพัฒนาได้อย่างเป็นระบบ ทั้งยังมีการจัดการความเสี่ยง ตามมาตรฐานการปฏิบัติงาน และสร้างมาตรฐานความปลอดภัยให้กับนักเรียนได้อย่างมีคุณภาพ จึงทำให้โรงเรียนผึ่งแดดวิทยาคาร มีความดีเด่นด้านตอบสนองนโยบายการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา เนื่องจากจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น เป็นการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง 3 ปีการศึกษา และไม่มีนักเรียนออกกลางคัน ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่นต่อเนื่อง 3 ปี ได้รับการรับรองโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ผู้บริหารได้รับการประกาศเกียรติคุณ เป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ในการขับเคลื่อนกิจกรรมคุณธรรม และจิตอาสา ตามโครงการกล้าแผ่นดินด้วยพลังบวร ประจำปี 2564 จากกระทรวงวัฒนธรรม รับมอบรางวัล 1 กุมภาพันธ์ 2565 ได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬาฟุตซอล การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ประจำปี พศ 2565 ได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬาชักเย่อสากลชาย รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ระดับภูมิภาค ได้รับรางวัลชมเชย นักเรียนตอบปัญหากฎหมาย เนื่องในวันรพี ประจำปี พศ 2565 ผู้บริหารได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ประจำปี 2564 และยังมีรางวัลการันตีคุณภาพของโรงเรียนในด้านอื่นๆอีกมากมาย